สถานที่แบบนี้มีห้องใต้ดินด้วยเหรอ ของจริงหรือ ซี จี เนี่ย ถ้าเป็น ซี จี เนียนมากเลยนะ แสงเงา มันมีห้องหรือเปล่าเนี่ย เห็นแต่บันได รองเท้าสลิปเปอร์น่ารักเวอร์ เฮ้ย กระดิกหูได้ด้วย พอเหยียบส้นลงไปหูจะกางออก อยากได้เลยอะ โอ้โห เขามีภาชนะสำหรับใส่แป้งเพื่อทำเส้นหลากหลายรูปแบบเลยแฮะ แขวนเต็มผนังเลย นึกว่าหน้ากาก แป้งสีชมพูซะด้วย ทำของหวานหรือของคาวเนี่ย แม่จะโว้ย เห็นแต่ขาไม่เห็นตัวรถไฟเหาะตีลังกาเลย ทำให้ดูเหมือนคนกำลังตกลงมาจากที่สูงยังไงอย่างนั้น อุ้ยจะเร็วไปไหนเนี่ย เสียวเกือบหลุดมาก หืม เขาใช้อะไรตัดหญ้าเนี่ย ไม่น่าใช่ใบมีดตัดหญ้านะครับ มันเหมือนเป็นเชือกอะไรสักอย่างอะหรือผมจะมองผิดไปก็เป็นได้ มองแวบแรกนึกว่าดินน้ำมันซะอีก อุบละเด้งขึ้นมายังกับลูกเด้ง เจ๋งอ่ะ ว้าว วิวภูเขาสวยมาก ว่าแต่กระดาษที่ปลิวอยู่นี่มันคืออะไรอะเหมือนเผากระดาษไหว้ตรุษจีนหรือเปล่า พอหมุนแล้วมันให้อารมณ์เหมือนน้ำในทะเลกำลังกระเพื่อมเลยครับ ดูแล้วมันรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกดีจัง มันดูคล้ายแผ่นแป้งเบริโต้เลยแฮะ อืม เขาใช้เครื่องจักรในการพับร่มแบบนี้นี่เองอะถึงว่าทำไมตอนซื้อมาพับมาสวยเชียว นึกว่าใช้คนพับทุกโรงงานเลยซะอีก ไปดูเครื่องจักรกำลังทำการบีบอัดแท่งโลหะขนาดใหญ่ยักษ์เพื่อให้เป็นรูปทรงที่กำหนดไว้กันครับ เขาจะเอาเสาเหล็กขนาดใหญ่นี้ไปทำอะไรต่อกันนะ อยากรู้จัง เย้ยสไลม์เหรอนี่ ยืดยาดยังกะยางหมาก เกิดยุคไหนวะกูเรียกหมากฝรั่งว่ายางหมากเนี่ย <laughs> รู้สึกเหมือนจะมีการใช้ภาพย้อนกลับด้วยนะ ไปดูน้องแมวปอกเปลือกไข่กันครับ เดี๋ยวนะคีบยังไงก่อน <laughs> โอ้โห ปอกเปลือกไข่โดยที่ไม่ให้เยื่อขาดด้วย โหดเกิน เอาไข่ไปทำอะไรมาเนี่ย นึ่งซาลาเปารูปดอกกุหลาบ จังหวะที่กำลังนึ่งเหมือนดอกกุหลาบกำลังค่อยๆเบ่งบานเลย ดูไม่เหมือนทำจากแป้งเลยเนอะ เหมือนเป็นพลาสติกอะปั้นได้เป๊ะมาก เดาว่าน่าจะเป็นการเทเกลือลงสระน้ำหรือเปล่าครับ ทำเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยเด้อครับ ขูดอะไรไม่รู้ แต่ดูแล้วอยากกินโตเกียวเลยแฮะ สีอย่างเหมือน น่าจะเป็นพวกกาวส่วนเกินแหละครับ ต่อเป็นรูปอะไรอ่ะ อ๋อรู้แล้วสปันบ๊อบนี่เอง ยังกับสปันบ๊อบที่เป็นภาพแปดบิตเลย ต้องรีดทับด้วยเหรอ อ๋อมันจะละลายติดกัน เอองงนิดหน่อย แต่ไม่เข้าใจมากๆ ว่าเขากำลังทำอะไร จะอุดรูบนโลหะเหรอ ไปดูการชงกาแฟตุรกีกันครับ เฮ้ย จะว่าไปแล้ว น่าเอามาชงขายบ้านเราเนอะ เพราะว่าบ้านเรานิยมกินกาแฟมาก และกาแฟแบบนี้หากินยากมาก ตัดแป้งแผ่นกลมเป็นสี่ส่วน และเอามาวางซ้อนกัน จากนั้นก็พับโดยใช้ตะเกียบช่วย ได้เป็นรูปหัวใจเหรอ How to ปั้นแป้งเป็นรูปหน้าหมูอุดๆอย่างง่าย แถมพอปั้นออกมาแล้ว น่าฮักขนาด ให้ตายเถอะ แค่ดูเขาใช้กระบวยตักน้ำก็ทำให้ฟินได้หรือนี่ ว่าแต่นี่มันน้ำอะไรอ่ะ พอตักขึ้นมาแล้วฟองฟอดเชียว เนรมิตเพดานให้กลายเป็นจักรวาล ฝีมือการสร้างสรรค์ผลงานของพี่แก บอกได้คำเดียวเลยครับว่า Exquisite ไปดูการวาดภาพไม่เหมือนกันครับ เพราะเขาจะวาดเป็นตัวการ์ตูน โดยดึง character จากนางแบบมาวาด เป็นตัวการ์ตูนล้อเลียนนั่นเอง เฮ้ยดีอะ character เข้ากับเจ๊แกมาก เทช็อกโกแลตลงไปด้านบนเค้ก แล้วก็ค่อยๆ หมุนและปาดจนช็อกโกแลตทั่วหน้าเค้ก อือหือแต่งนิดเดียว แต่ดีมากๆเลย แค่ดูเขาหั่นฟักทองต้ม ก็ทำให้ผมรู้สึกดีได้ เห็นแล้วอยากกินแกงบวชฟักทองเลยเว้ยเฮ้ย เพราะเหตุใดน้ำแข็งที่เกาะอยู่บนสันคอนกรีตถึงเป็นสีเหลืองแบบนี้ล่ะเนี่ย I don't understand เหมือนเก๊กฮวยที่เป็นน้ำแข็งเลยอะ พ่อหนุ่มคนนี้มีวิธีการเรียกลูกค้าที่แปลกดีแฮะ เข็นขายผักพร้อมกับหมุนกระมังไปด้วย เห็นแล้วอยากจะช่วยซื้อเลย จะเป็นเช่นไรเมื่อจุดไฟลนถุงพลาสติกที่ใส่น้ำไว้แบบนี้ ปรากฏว่าถุงไม่ได้รั่วเป็นรูโบจนน้ำทะลักพรวดพราดออกมา เช็ดโด มองแวบแรกนึกว่าเกือบมีไฟซะอีก ที่ไหนได้มันเรืองแสงเพราะไฟ black light เก๋ไก๋ very good เอ้ย น้ำจากท่อน้ำทิ้งทะลักขึ้นมา เห็นแล้วนึกถึงน้ำหมักพระบิดาเลย รู้สึกเหมือนน้ำในท่อน้ำทิ้งจะสะอาดกว่าด้วยนะ ดูจากสี อันนั้นดำปิดปีเลย ห้อย ห้อนร้าย แดดแรงแท้เหลา สวมนี่เลยหมวก safety แบบมีพัดลมในตัว ช่วยเป่าให้หัวเย็น ลดการอับชื้น ไม่ต้องใส่ถ่าน ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ อือหือ รถพ่นสีตีเส้นถนนคันเบ้อเร่อเลย เหนือสิ่งอื่นใด คนขับโคตรเก่ง ขับไปตามเส้นได้อย่างต่อเนื่องและแม่นยำ ทำให้การตีเส้นแม่นยำตามไปด้วย น่าจะเป็นโรงงานผลิตเหล็กเส้นหรือเปล่า อุ้ย พุ่งมายังกระแสงเลเซอร์ ดูดิ หั่นอะไรอ่ะ ตอนแรกนึกว่ากระเทียมแช่แข็ง แต่ไม่น่าใช่ พอแช่แข็งแล้วทำให้หั่นได้สวยขึ้นใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นแตงกวาแช่แข็ง นี่เขาแซะสติกเกอร์ออกจากกระจก หรือว่าแซะสีทากระจกออกครับเนี่ย แซะทีเดียวหมดจด เพราะสมุดหมดเลยจดไม่ได้ เชี่ยหับ นี่มันคือผ้า คือกระดาษ หรือคือแป้งวะเนี่ย แต่ใจผมเอนไปทางผ้านะ Amazing Drawing ลากพู่กันไปทีเดียวกลายเป็นรูปต้นไม้เลยอะทำได้ยังไงยังกับเล่นกล แม่เจ้า โอ้ยขนลุกสู้เลย ไปดูการทาสีที่ขอบถ้วยกันครับ ดูไปดูมาก็เพลินดีเหมือนกันนะเนี่ย ไปชมการประดิษฐ์โคมไฟดอกบัวที่ใครได้เห็นเป็นต้องพูดว่า Beautiful ฮะ อือหือจิตวิญญาณแห่งงานศิลปะมาเต็มเลย เฮ้ย ศิลปะไม่มีกรอบเพราะไม่ใช่ข้าวเกรียบกุ้ง Oh my gosh หุยมันดิ้นมันดิ้น จะทะลุกระสอบออกมาไหมเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วดิ้นนักใช่ไหม งั้นเหยียบแม่มเลยนี่แน่อืออือสงบแล้วไปกวาดบ้านแป๊บ เมื่อเอาดอกไม้มาถ่ายเอกสารสีจะเป็นอย่างไรไปดู แม่เจ้า นึกว่าเป็นรูปภาพออกมาจากคอม สวยมาก เอารากบัวจีนมาเสียบไม้ ยังกับบาร์บีคิวยังกับลูกชิ้นปิ้งเลย ทำแบบนี้ขายก็ได้เหรอเนี่ย ถ้าขายบ้านเราน่าจะยากนะ วาดต้นคริสต์มาสจากปากกาไฮไลท์จะเป็นอย่างไรไปดู ว้าว fantastic วิธีนี้เจ๋งดีแฮะ น่าเอาไปใช้ น่าจะเป็นเทปที่เอาไว้พันเกลียวท่อประปาหรือเปล่า ผมคิดเป็นอย่างอื่นไม่ออกเลยจริงๆ โอ้ แป้งที่ตัดออกมาเป็นเส้นๆสั้นๆ มันทำให้ผมนึกถึงเส้นลอดช่องไทยเลยครับ แต่เส้นแป้งในคลิปยาวกว่าหน่อยนึง เฟืองใหญ่ขนาดนี้จาระบีแบบหลอดคงหล่อลื่นไม่พอครับ ต้องล่อเป็นถังเบ้อเร่อเลย ใส่จาระบีทีนี่หมดถังเลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ โอ้ พอแป้งมันพองตัวแล้ว เหมือนเห็ดอะไรสักอย่างเลยอะ สร้างงานศิลปะสุดชิคจากไหมพรมและลิปสติก เอ้ย ลิปสติก รูดซะ อือหือ feeling เหมือนใส่กระสุนปืนลง magazine เลยแฮะ ของสิ่งนี้มันน่าจะเป็นอุปกรณ์บางอย่างที่มีหน้าที่คล้ายตลับลูกปืนหรือเปล่า ช่วยในการหมุนอะไรเงี้ย ว้าว แต่ละชุดนี่สไตล์เดียวกันหมดเลยอะแต่คนละสีสันลวดลาย ชุดเด็กน่ารักอะ เฮ้ย หยับอย่าขยุด ส่งของมีค่ามาซะดีๆ หมดการปืนกูงอเป็นกุ้งเลย โซฟาสเป็นเครื่องจักรผลิตกล่องกระดาษนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเอากล่องไปแพ็คใส่อะไรนะ หรือว่าผลิตกล่องอย่างเดียว ติดสติกเกอร์แจกเบอร์กันอย่างนี้เลยเหรอ เออ บ้าน่ะ เหมือนมีไฟเลยอะแต่ที่จริงแล้วมันสะท้อนแสง เห็นแล้วอยากโทรหาเลยเว้ย แผ่นแป้งวางซ้อนกันหนาเตอะเชียว นี่มันคือเมนูอะไรใครทราบบ้าง ห่อแป้งคล้ายก๋วยเตี๋ยวหลอดเลยแต่ใหญ่กว่า เครื่องป่นใบไม้แห้ง มองแวบแรกนึกว่าปุ๋ยซะอีก เอ๊ะ หรือว่าจะเอาใบไม้แห้งมาป่นทำเป็นปุ๋ย ก็เป็นได้ ปลายมนแบบนี้ทำสากหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นการเฉือนขอบไม้นะครับ ให้มันโค้งมน เขาเอาพลาสติกคลุมจนทั่วหน้าดิน แล้วก็ทำการเจาะให้เป็นหลุมเหรอ ที่เห็นอยู่นี้เป็นการสกัดคอนกรีตนะครับ หรือเรียกภาษาบ้านๆว่าแยกปูนนั่นเอง มองแวบแรกนึกว่าแปลงดินที่ไถไว้ซะอีก แต่ไม่ใช่เว้ย มันเป็นแผ่นๆเลื่อนได้ด้วย เป็นดินแบบแผ่นเหรอ เหมือนเขาจะเอาพวกชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์นะครับ มาทำอะไรสักอย่าง มีการเทเรซินลงไปด้วย อยากเห็นที่ทำเสร็จแล้วจัง น่าจะเป็นท่อทองเหลืองนะ แค่นี้เหรอ สิ่งที่เขาขูดมันเหมือนเทียนเลยอะ เทียนที่มันแข็งตัวแล้ว แต่ไม่น่าใช่นะครับ แค่ดูเขาเดินยาแนว ก็ไม่แคล้วจะฟิน ฟินพร่ำเพรื่อ ฟินทุกเมื่อเชื่อวัน ฟินเลี่ยฟินลาด เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน